ชอบกินรสจัดใส่ไปเลยสามช้อนโต๊ะ ใส่กะทิไปแล้วนะคะ ก็ใส่พริกแกงไป แล้วก็คั่วไปเลยจ้า ก็ใส่หัวกะทิไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปเลย พอพริกแกงสุกหอมแล้วก็จะเอาหมูเอาปลาลงไปผัดเลยค่ะ ของฟ้าก็จะทำเป็นถุงๆไว้แล้วนะคะ กลิ่นมาแล้วนะคะ กลิ่นมาแล้วค่ะ
Took me years to realize this about Winnie the Pooh.
เสร็จแล้ว ฟ้าก็จะใส่ปลาลงไป
So we all grew up with Winnie the Pooh, right?
เลยนะคะ
The lovable bear obsessed with honey, and his friends in the Hundred Acre Wood. But did you ever stop to think that maybe, just maybe, represents the simplicity of life,
แล้วฟ้าก็จะเติมน้ำไปหน่อย
but also who's been linked to eating disorder and A D H D? And Eeyore, our blue friend?
ฟ้าก็จะเติม เอ่อผงชูรสไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาไปแค่นี้ค่ะ ที่เหลือฟ้าก็จะเอาหัวกะทิที่เหลือใส่ไปเลย อืม จัดจ้านอร่อยมากเลยค่ะ